You like jewelry, you like blue sky, you like strawberry, you like music, but when you like, you like dancing.
เหตุการณ์ทั้งหมด เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งแถวคูบอน เมื่อประมาณสิบปีที่ผ่านมา คุณหนุ่ม ทำอาชีพเกี่ยวกับการขายของสำหรับสัตว์เลี้ยงต่างๆเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นครึ่ง ปลูกติดกันทั้งหมดเจ็ดหลัง บ้านคุณหนุ่มจะอยู่เป็นหลังสุดท้าย ถัดออกไป ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวยกสูง คุณหนุ่มเปิดธุรกิจนี้ให้แฟนกับน้าสาวของแฟนเป็นคนดูแล เพราะคุณหนุ่มต้องไปทำงานกับคุณพ่อ จึงไม่ค่อยมีเวลาดูแล แต่ก็ยังคงอาศัยหลับนอนอยู่ที่อาคารพาณิชย์แห่งนี้ จนอยู่มาได้ประมาณสองปี ก็เริ่มรู้จักเพื่อนบ้านคนอื่นๆมากขึ้น ส่วนบ้านเดี่ยวข้างๆเป็นคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง มีลูกด้วยกันหนึ่งคน แต่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน นานๆที ภรรยาจึงจะพาลูกมาเที่ยวหาที่บ้าน ในช่วงเย็นของทุกวัน พี่ผู้ชายผู้เป็นสามี มักจะเดินออกมาทานข้าวที่หน้าบ้านเป็นประจำ แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ระหว่างที่คุณหนุ่มกำลังนั่งทำงานอยู่บนชั้นสองของบ้าน เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆอยู่ดีๆ แฟนคุณหนุ่มก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาในห้อง แล้วบอกว่า หนุ่ม ใครก็ไม่รู้มาเคาะประตูอยู่บนดาดฟ้า ซึ่งดาดฟ้าของอาคารพาณิชย์แห่งนี้ มันจะเชื่อมหากันทุกหลัง คุณหนุ่มเลยบอกกลับไปว่า เสียงลมหรือเปล่า ลมมันแรงนะ แฟนคุณหนุ่มก็ได้แย้งว่า มันไม่ใช่เสียงลม แต่มันเป็นเสียงเคาะประตูจริงๆคุณหนุ่ม จึงได้ลุกขึ้นไปดู ไปยืนฟังอยู่ที่หน้าประตูทางขึ้นดาดฟ้า ก็ได้ยินว่า มันมีเสียงเคาะจริงๆ คุณหนุ่มรู้สึกแปลกใจมาก จึงได้เดินไปหยิบเอาอาวุธออกมาไว้เพื่อป้องกันตัว แล้วคุณหนุ่ม ก็ได้บิดลูกบิดประตูออกไป แต่ปรากฏว่า ไม่มีใครอยู่ที่หลังประตูนั้นเลย มีเพียงความมืดมิดที่ปกคลุมอยู่ทั่วดาดฟ้าเท่านั้น คุณหนุ่มได้เดินขึ้นไป แล้วใช้ไฟฉายส่องไปรอบๆบริเวณ แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ จึงได้เดินกลับลงมา แล้วล็อกประตูไว้เหมือนเดิม แต่แฟนคุณหนุ่ม ค่อนข้างจะวิตก เพราะกลัวว่าจะเป็นขโมย แต่ก็ยังไม่ทันที่คุณหนุ่มจะเดินกลับลงไป เสียงเคาะมันก็ดังขึ้นอีกครั้ง คุณหนุ่มหยุดชะงักทันที ส่วนแฟน ก็รีบวิ่งหนีลงไปข้างล่าง คุณหนุ่มคิดในใจว่า ถ้าเคาะอีกที จะเปิดออกไปดูว่าเป็นใครกันแน่ สักพัก เสียงเคาะมันก็ดังขึ้นอีกครั้ง คุณหนุ่มไม่รอให้สิ้นเสียง รีบเปิดพรวดออกไปทันที แล้วกวาดสายตาไปรอบๆบริเวณ แต่มันก็มีแค่เพียงความมืดเท่านั้น เมื่อคุณหนุ่มเห็นเช่นนั้น ก็คิดว่าคงจะไม่ใช่คนแล้วแน่ๆ อาจจะเป็นเจ้าที่ที่มาเตือน เพราะอาคารพาณิชย์แห่งนี้เพิ่งจะสร้างเสร็จใหม่ๆ ยังไม่ได้มีการตั้งศาลพระภูมิ และภายในบ้าน ก็ยังไม่มีพระอีกด้วย แต่คุณหนุ่ม ก็ไม่ได้รู้สึกกลัวแต่อย่างใด จึงได้ปิดประตูแล้วเดินลงมาข้างล่าง แต่เสียงเคาะนั้นมันก็ยังคงดังอยู่ ในขณะที่คุณหนุ่มนั้นกำลังเดินลงมา คุณหนุ่มได้บอกกับแฟนว่า ไม่ต้องคิดมาก ถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจ แฟนคุณหนุ่ม ก็ได้ถามปากสั่นๆว่า เมื่อก่อนไม่เห็นได้ยินอะไรเลย แต่ทำไมเดี๋ยวนี้ถึงได้เป็นแบบนี้ คุณหนุ่มก็ได้บอกกับแฟนไปว่า คิดแบบนี้ละกัน ที่นี่เป็นอาคารสร้างใหม่ เราเพิ่งมาอยู่ใหม่ด้วย ศาลพระภูมิก็ยังไม่มี พระก็ไม่มี เขาเลยอาจจะมาเตือนก็ได้ จนเวลาผ่านมาประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้ เสียงเคาะก็ยังคงดังอยู่ทุกวัน ในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีสอง จนแฟนคุณหนุ่มนั้นนอนไม่หลับ ต้องรอให้คุณหนุ่มกลับเข้าบ้านก่อน ถึงจะนอนได้ แล้วอยู่มาวันหนึ่ง แฟนคุณหนุ่มก็ได้ตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะปวดปัสสาวะ จึงได้เดินออกไปเข้าห้องน้ำ ปรากฏว่า แฟนคุณหนุ่มได้ร้องกรี๊ดขึ้นมาจนลั่นบ้าน วิ่งเตลิดเข้ามาหาคุณหนุ่ม พูดปากสั่นๆว่า ผีหลอก ผีหลอก คุณหนุ่มได้พยายามปลอบแฟนแล้วถามว่า ตาฝาดหรือเปล่า แต่แฟนเอาแต่ร้องไห้เหมือนคนสติแตก คุณหนุ่มจึงได้ถามต่อว่า เป็นอะไร สักพัก แฟนคุณหนุ่มก็ได้บอกว่า เห็นผู้ชายไม่มีหัวยืนอยู่หน้าบันไดทางขึ้นดาดฟ้า ซึ่งบันไดจะอยู่ถัดจากห้องน้ำไปประมาณสี่เมตร คุณหนุ่มจึงได้เดินออกไปเปิดไฟดู แต่ก็ไม่เห็นอะไร จึงยืนรออยู่หน้าห้องน้ำ จนแฟนทำธุระเสร็จแล้วค่อยกลับมานอน แฟนคุณหนุ่มก็ได้บอกว่า ต่อไปนี้ ถ้าเกิดว่าจะเข้าห้องน้ำ ขอให้คุณหนุ่มไปเป็นเพื่อนหน่อย เพราะว่ากลัวมาก รุ่งเช้า คุณหนุ่มจึงได้เล่าเรื่องนี้ให้กับคุณแม่ท่านฟัง คุณแม่ก็ได้บอกว่า ไว้เดี๋ยวแม่จะหาพระมาให้ และในเย็นวันหนึ่ง ช่วงเวลาประมาณห้าโมงกว่าๆหลังจากที่คุณหนุ่มกลับมาจากที่ทำงาน ก็เห็นพี่ผู้ชายที่อยู่ข้างบ้านกำลังนั่งทานข้าวอยู่ที่ร้านข้าวหน้าบ้าน ซึ่งพักหลังๆ มักจะเห็นพี่ผู้ชายทำหน้าตาเศร้าหมองอยู่ตลอดเวลา ดูดบุหรี่จัด เหมือนคนกำลังมีความทุกข์หนัก คุณหนุ่มจึงได้เข้าไปนั่งคุยด้วย แล้วก็ได้ถามขึ้นว่า พี่เป็นอะไรครับ ทำไมดูเครียดจัง ดูหน้าตาหมองๆ พี่ผู้ชายกลับตอบมาสั้นๆว่า ไม่มีอะไร จากนั้นก็ได้เดินกลับเข้าบ้านไป คุณหนุ่มจึงเข้าไปนั่งทำงานในบ้านตามปกติ จนเวลาประมาณหกโมงกว่าๆก็ได้ยินเสียงคนมากดออดหน้าบ้านหลังข้างๆ คุณหนุ่มจึงได้ลุกขึ้นไปดู ก็เห็นว่ามีผู้ชายสี่คนยืนอยู่หน้าบ้าน และหนึ่งในนั้นก็ได้ถามคุณหนุ่มขึ้นว่า น้อง เจ้าของบ้านนี้อยู่ไหม วันนี้เป็นวันเกิดมัน เลยจะแวะมาเยี่ยม คุณหนุ่มก็ได้ตอบกลับไปว่า อยู่ครับพี่ เมื่อกี้เพิ่งกินข้าวอยู่ แล้วเพิ่งเดินเข้าไปในบ้าน ทางฝั่งนั้นก็ได้พูดต่อขึ้นอีกว่า เนี่ย กดออดเรียกตั้งนานแล้วไม่เห็นมีใครมาเปิดให้เลย ในบ้านก็เห็นว่าเปิดไฟไว้อยู่ คุณหนุ่มจึงได้ตอบกลับไปว่า แล้วพวกพี่ได้โทรนัดเขาไว้หรือเปล่า ฝั่งนู้นก็ตอบกลับมาว่า ก็เพิ่งวางหูไปเมื่อกี้เนี่ย จนเวลาผ่านไปสักพักใหญ่ๆก็ยังไม่มีใครออกมาเปิดประตูให้ พวกเพื่อนทั้งสี่คนก็เริ่มแปลกใจ จึงได้โทรไปหาภรรยาของพี่ผู้ชาย สักพัก ภรรยาก็ขับรถมาเปิดประตูให้ เพราะว่าบ้านของภรรยานั้นอยู่ไม่ไกลมากนัก ทุกคนจึงได้เดินเข้าไปในบ้าน แต่ภายในบ้านก็อบอวลไปด้วยกลิ่นของอะไรบางอย่างที่เหม็นมาก ปรากฏว่าก็ไปเห็นพี่ผู้ชายผูกคอตายอยู่ในบ้าน ลักษณะเอาเชือกผูกกับที่จับประตูตู้เสื้อผ้า แล้วก็นั่งยองๆตาย หลังจากที่ตำรวจได้เข้ามาตรวจสอบ พี่ผู้ชายเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน และก็ยังพบศพอีกศพหนึ่งนอนอยู่ข้างๆกัน ถูกยัดไว้ในถุงขยะสีดำ พันด้วยสกอตเทป โดยส่วนของศีรษะนั้นได้หายไป เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบวัน ตำรวจจึงได้ช่วยกันหาศีรษะที่หายไป ค้นกันจนทั่วบ้าน แต่ก็ยังไม่พบ คุณหนุ่มก็ได้เริ่มเอะใจ นึกย้อนไปถึงคืนนั้น ที่แฟนบอกว่าเห็นผู้ชายศีรษะขาด หรือว่าแฟนจะเห็นเข้ากับผู้ชายคนนี้ พอคิดได้เช่นนั้น จึงได้รีบวิ่งขึ้นไปดูบนดาดฟ้า ก็เป็นช่วงเวลากำลังโพล้เพล้คุณหนุ่มคิดในใจว่า คงจะไม่ใช่แน่ๆ ศีรษะจะมาอยู่บนดาดฟ้านี้ได้ยังไงกัน คุณหนุ่มได้ใช้ไฟฉายพยายามส่องไปรอบๆจนไปเจอเข้ากับถุงดำน่าสงสัยใบหนึ่ง คุณหนุ่มรู้สึกใจหายวูบ ค่อยๆเดินไปหยิบถุงใบนั้นขึ้นมาเปิดดูช้าๆกลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงก็พุ่งทะลักออกมาจากถุง ทำให้นึกภาพออกทันทีว่า ภายในถุงใบนี้มีอะไรอยู่ โดยที่ไม่ต้องเปิดดูเลย คุณหนุ่มได้วางถุงใบนั้นลงกับพื้น ด้วยใจที่เต้นรัว แล้วรีบกลับลงไปข้างล่าง เพื่อที่จะตามให้เจ้าหน้าที่ขึ้นมาดู ในขณะนั้น ก็รู้สึกเสียวสันหลังวูบวาบ เหมือนมีไอเย็นมาทาบลงที่แผ่นหลัง จนทำให้ขนลุกไปทั้งตัว ภายในใจของคุณหนุ่ม มีแต่ความสับสนงุนงง พยายามคิดหาคำตอบว่า พี่ผู้ชาย จะโยนศีรษะของคนคนนี้ขึ้นมาบนดาดฟ้าหลังนี้ทำไม หลังจากที่เจ้าหน้าที่เรียกสอบปากคำทุกฝ่ายเสร็จแล้ว ก็ได้ความว่า พี่ผู้ชายบ้านข้างๆเล่นพนันบอล จนเสียเงินไปหกล้านบาท ส่วนศพที่นอนอยู่ข้างๆก็คือคนที่มาทวงหนี้ ตำรวจได้เข้าไปพบมีดดาบยาวเปื้อนเลือดอยู่ในห้องน้ำเล่มหนึ่ง จึงสันนิษฐานว่า พี่ผู้ชาย น่าจะใช้ดาบเล่มนี้ฟันคนทวงหนี้จนศีรษะขาด หลังจากที่เจ้าหน้าที่เคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้ว ก็ได้ปิดบ้านหลังนี้ไว้ ห้ามไม่ให้ใครเข้าเด็ดขาด แต่ในคืนเดียวกันนั่นเอง ทุกคนที่อยู่บ้านในละแวกนั้น รวมถึงคุณหนุ่มด้วย ก็เห็นว่าไฟบ้านหลังนั้นถูกเปิดขึ้น และก็เห็นว่า พี่ผู้ชายคนนี้เดินไปเดินมาอยู่ภายในบ้าน เป็นแบบนี้อยู่ถึงสามวัน จนภรรยาต้องให้การไฟฟ้าเอาสวิตช์ไฟออกจากบ้านหลังนี้ เรื่องราวทุกอย่างจึงได้เงียบลง และนี่ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของผีหัวขาดครับ